อ่ะพร้อมนะคะ ขอโทษนะคะ
ครับ
อ่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะมาร่วมงาน
โอ้วันนี้ดีใจมากๆครับต้องบอกว่างานวันนี้ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าทุกคนยังไม่ได้มานะครับอยากให้มาอยากเชิญชวนทุกคนมานะครับกับ OMEGA Her Time นะครับที่ลานพาร์คพารากอนนะครับ
ความพิเศษของวันนี้
ใช่ครับก็คือจะมีพี่ในดวงใจผมแล้วกันมาด้วยนะครับโซอีนะครับก็รอเจออยู่ตอนนี้ยังไม่เจอ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมเพราะ
<laughs> ตื่นเต้นครับตื่นเต้น ตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นมากๆครับอยากเจอ
เพราะเมื่อกี้พูดว่าเป็นดวงใจแต่ว่าก็ติดตามผลงานเขา
ใช่ติดตามครับติดตาม ผมหันทำไมด้านนู้นก็ติดตาม <laughs> ติดตามครับติดตามอยู่ครับแล้วก็ ก็ผมก็เชื่อว่าทุกๆคนก็อยากเจอเหมือนกันครับผม
วาดฝันไหมคะว่าถ้าเจอเขาจะยังทักทายยังไงอะไรยังไง
안녕하세 요
เออ เมียมาเมียมาแค่นี้เหรอ
<laughs> พูดได้แค่นี้ครับ
อ่ะพูดถึง
<laughs> ครับ
เดี๋ยวงานมีงานของเราด้วยคอนเสิร์ต
ครับผม ใช่ครับผม
จองบัตรทะลุบัตรหมดภายในพริบตา
โอ้ใช่ครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับที่สนับสนุนไบรท์วินนะครับแล้วก็อยากมาดูคอนเสิร์ตกันนะครับก็พวกเราทุกคนก็เตรียมตัวกันอย่างดีมากๆเลยนะครับรอที่จะเจอแฟนๆทุกคนแหละ
เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะเพราะยังเห็นวิน
ตอนนี้ก็ จริงๆผมแอบเตรียมตัวตั้งแต่แบบ2เดือนที่แล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับพยายามแบบว่าพัฒนาตัวเองแบบเรียนนู่นนั่นนี่อะไรเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ตนี้โดยเฉพาะเลยครับ
ลุ้นไหมคะตอนที่แบบว่าเปิดขายบัตร
โอ้ยแอบลุ้นเหมือนกันแอบลุ้นเหมือนกันเพราะว่าจริงๆก็มันเป็นเหมือนคอนเสิร์ตคู่คอนเสิร์ตแรกนะครับก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเออ
ทีแรก
feedback มันจะเป็นดีขนาดไหนหรือว่าจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอแบบแฟนๆตอบรับดีก็ดีใจมากๆ happy มาก
ได้คุยกับพี่ไบร์ทไหมคะ
ๆเรื่อง
เรื่องแบบว่าอุ้ยหมูบัตรเรา
อ๋อใช่ๆๆก็วันนั้นวันที่เปิดขายบัตรก็ทำงานด้วยกันพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีโอกาสได้แบบเออคุยแบบว่าบัตรหมดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นกัน
ตอนนี้ก็คือ เห็นว่ามีเดินสายเป็นเดินสายบินไปแฟนมีต
ใช ใช่ครับก็ล่าสุดเพิ่งไปมาเลเซียมาครับแล้วก็เพิ่งกลับมา
มีอีกกี่ประเทศ
มีอีก5ประเทศที่เราต้องบินไปถูกป่ะครับ
เก้า
ฮะ
เจ็ด
อ๋อ7 7เลยนะ อีก7ประเทศตอนนี้งงมากเลยครับก็เฮ้ยแต่ว่าคือประสบการณ์เปิดประสบการณ์ใหม่ให้เราเหมือนกันเพราะว่าจริงๆเราไม่มีโอกาสได้ไปเจอแฟนๆแต่ละประเทศแบบว่า ตัวเป็นๆเลยครับปกติคือแบบมีโอกาสได้คุยกันผ่านโซเชียลมีเดียอย่างเดียวแล้วพอได้ไปเจอก็คือแบบเหมือนเราได้เห็นแฟนๆแต่ละประเทศจริงๆครับก็โอ้ดีใจมากๆเลยครับ
เหมือนแฟนๆเขาก็รอคอยเนาะแฟนๆอินเตอร์
ใช่ครับแฟนๆก็คือรอคอยพวกเรามากครับแล้วจริงๆพวกเราก็รอคอยแฟนๆเหมือนกันที่จะได้ไปเจอแฟนๆแต่ละประเทศ
มันมีเวลาเตรียมตัวไหมเพราะว่านี่พฤศจิกาแล้วคอนเสิร์ตคู่เราก็ธันวา
ใช่คือจริงๆเนี่ยในช่วงของเดือนธันวาเนี่ยเราจะของไบร์ทวินคือจะไม่บินเลยเพราะว่าเราสองคนจะเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ตเต็มที่
ดูเหมือนเราตั้งใจกับคอนเสิร์ตนี้มาก
ใช่ๆด้วยความที่มันเป็นคอนเสิร์ตคู่คอนเสิร์ต มันเป็นคอนเสิร์ตคู่คอนเสิร์ตแรกนะครับแล้วก็เราก็ยังไม่มีโอกาสได้เล่นคอนเสิร์ตคู่แล้วก็จัดที่ Impact ด้วยแค่สองคนอะไรเงี้ยแล้วก็
เฮ้ยแต่เราเป็นเซียนอิมแพกนะ
อะไรนะครับ
เราเป็นเซียนอิมแพกนะ
โอ้ยังไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าคอนเสิร์ตเนี้ยมันจะเป็นคอนเสิร์ตแรกที่แบบว่าเหมือนเราสองคนเป็น host อะไรอย่างเงี้ยครับคอนเสิร์ตที่ผ่านๆมาเนี่ยยังมีแบบพี่ๆหลายๆคนช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
จะมีแขกรับเชิญพิเศษไหมคะ
อะไรนะ โอ้ต้องรอติดตามเลยครับ
มีอะไรแย้มมาบ้างว่าความพิเศษที่แบบอุ้ยแฟนๆจะได้ว้าวกัน
จะได้เห็นผมในรูปแบบที่ไม่เคยเห็นแน่นอนกับพี่ไบร์ทด้วยนะครับ
เรียบร้อยโอเคค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
อินเสิร์ตก่อนนะลูกอย่าเพิ่งค่ะอินเสิร์ตก่อนนะคะ